บังเอิญไปเจอกัน เออเออ ฉันมีธุระไปก่อนนะ
อาเชา
ฮะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
นายไปนั่งรอเขาข้างนอกก่อน
งั้นฉันไปรอหน้าประตูนะ
เข้ามานั่งก่อน
อ๋อ อาถัง
อาฟง ทำไมพวกเธอไม่ยอมปล่อยฉัน อาซื่อให้เธอมาทำไม
เธอว่าฉันดีแต่เชื่อฟังคำสั่งเขาใช่ไหม เรื่องที่ควรทำฉันจะทำเอง พ่อขว้างมีดใส่ฉัน ฉันกลับไปไม่ได้แล้ว